สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการตามติดชีวิตนักวิจัยของศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางการขับเคลื่อน BCG สู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน สถาบันวิจัยสังคม จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ และวันนี้นะคะฟ้าก็อยู่กับนักวิจัยประจำศูนย์ของเรานะคะ วันนี้นะคะ ทุกท่านจะได้รับความรู้นะคะ ได้รับ inspiration ในการทำงานวิจัยจากอาจารย์ท่านนี้เลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ชื่อยศวดี ฮะวังจูนะคะ เป็นนักวิจัยอยู่ที่สถาบันวิจัยทรัพยากรทางน้ำค่ะ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
พี่มาเป็นนักวิจัยมากี่ปีแล้วคะ
ปีนี้ปีที่ 5 ค่ะ ในหน้าที่การงานเลยนะคะ คือปีที่ 5 ค่ะ ที่เป็นนักวิจัยอยู่ที่นี่
ให้พี่ยศเล่าถึงการเริ่มต้นของการมาเป็นนักวิจัยอะค่ะเราพี่ยศต้องผ่านอะไรมาบ้างถึงมาเป็นนักวิจัยในวันนี้อะคะ
นักวิจัยดูเป็นปลายทางของการเรียนจบแล้วเนาะ คือแบบพอเราเรียนจบแล้วเรามาทำงานเพื่อหาเลี้ยงชีพ
ค่ะ
แต่ก่อนที่จะเป็นนักวิจัยได้คือทุกอาชีพอะค่ะ เข้าใจว่ามันก็คงต้องสั่งสม บางอย่างที่ทำให้วันหนึ่งเราชอบในสิ่งที่เราทำ
ค่ะ
หรือบางคนอาจจะเถียงว่าทุกวันนี้ทำแค่เลี้ยงชีพไม่ชอบก็อันนั้นก็เป็นอีกกรณีหนึ่งถือว่าอันนี้อาจจะโชคดีกว่าตรงที่ว่าชอบในสิ่งที่ทำด้วยแล้วกัน
ค่ะ
ทีนี้ผ่านอะไรมาบ้าง ก็แน่นอนว่านักวิจัยแล้ววิจัยทางด้านสายวิทยาศาสตร์ ก็ต้องเรียนสายวิทย์มานะคะ
ค่ะ
ก็เรียนสายวิทย์มาจบปริญญาตรีที่มหิดลค่ะ คณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ สาขาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสิ่งแวดล้อมค่ะ
ค่ะ
ก็เป็น 4 ปีที่สนุกมาก ได้โดนหล่อหลอมมาทั้งในเรื่องของสายเขียว สายเขียวคือด้านทรัพยากรธรรมชาติ เรียนระบบนิเวศ ระบบลุ่มน้ำ ระบบดิน อากาศ ป่าไม้อะไรเงี้ยเราก็เรียนหมดเลยนะคะ
ค่ะ
พอ 2 ปีสุดท้ายก่อนที่เราจะเรียนจบ เราก็ต้องไปเรียนด้านมลพิษ คือสายบราวน์คือสายน้ำสีน้ำตาล เราก็ไปเรียน การจัดการขยะ ระบบบำบัดน้ำระบบบำบัดอากาศ เราก็เรียนทางด้านกฎหมายด้วย กฎหมายสิ่งแวดล้อม ดังนั้นถามว่านักวิจัยวันนี้ที่กำลังเป็นอยู่ทุกวันนี้ต้องขอบคุณมหิดลจริงๆที่สร้างเราตรงนั้นขึ้นมาให้เรามองภาพสิ่งแวดล้อมออก
อืม
ว่ามันไม่ได้มีแค่มิติของการอนุรักษ์
ค่ะ
แต่มันคือมิติของการใช้ประโยชน์ แต่ทุกครั้งที่ใช้ประโยชน์มันจะต้องมีของเสียออกมา นั่นคือการบำบัดมลพิษ
ค่ะ
นะคือแค่ทางวิทยาศาสตร์เราก็จะเห็นตรงนี้แหละ พอเป็นปริญญาโทเนี่ยก็มาเรียนที่วิศวะสิ่งแวดล้อมจุฬาเนี่ยนะคะ
อืม
ก็พอมาเรียนปริญญาโทด้วยความที่พื้นฐานตัวเองเป็นคนชอบเรื่องการหมุนเวียนทรัพยากร ชอบอุตสาหกรรมด้วยค่ะ ก็เลยทำวิจัยเกี่ยวกับการนำของเสียในอุตสาหกรรม ไบโอดีเซล มาทำเป็นเชื้อเพลิงสังเคราะห์ตอนนั้นนะคะ ก็เนี่ยค่ะก็จะทำเรื่องเกี่ยวกับ waste to energy ละกันเปลี่ยนจากของเสียให้เป็นพลังงาน จากเด็กปริญญาตรีที่ตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรมากค่ะคิดแค่ว่าอยากเรียนคณะนี้เพราะว่าอย่างแรกคือ
อืม
เรียนวิชาไหนได้เที่ยววิชานั้นดิ้นมาอย่างนั้น ก็เลยอยากเรียนคณะนี้ได้เที่ยวได้เที่ยวจริงๆทุกวิชาจะต้องออกภาคสนาม
อืม
พอปริญญาโทคิดแค่ว่าเดี๋ยวจบแล้วก็จะเป็นนักสิ่งแวดล้อมแถวบ้านอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าพอมาเป็นปริญญาโทเนี่ยแหละค่ะที่จะมีความเข้มข้นในการทำวิจัยแล้วเพราะว่าเราจะต้องอ่านหนังสือเอง
อืม
งานด้านความร้อนเราก็ต้องอ่านเองค้นคว้าเอง แล้วโชคดีค่ะได้อาจารย์ที่ปรึกษาที่ดีมาก คืออาจารย์ปล่อย
ค่ะ
ลองทำเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วนักวิจัยอ่ะนักวิจัยต้องมีทักษะการสังเกต
อืม
ทำไปสังเกตไปผิดก็ทำใหม่ แต่ไม่ใช่ทำใหม่ด้วยวิธีเดิมนะคะ
อืม
ทำใหม่ด้วยวิธีเดิมก็ได้ผลเดิม เราก็ต้องไปหาข้อมูลมา คือเราก็จะได้ทักษะของการเรียนรู้เอง ค้นคว้าเอง ลองผิดลองถูก
ค่ะ
แล้วพอจบปริญญาโทก็ ต่อปริญญาเอกด้านการจัดการของเสียอันตรายและสิ่งแวดล้อมนะคะ ที่ของจุฬาลงกรณ์เราเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะเรียกได้
ตรงนั้นเราก็จะเรียนด้าน
ค่ะ
policy แค่อยากจะเล่าว่า
ค่ะ
นักวิจัยคนหนึ่งกว่าจะมาทำงานได้ก็คงจะผ่านทางทั้งวิทยาศาสตร์ วิศวกรรมศาสตร์ การจัดการเราก็เห็นภาพรวมของสิ่งแวดล้อม พอมาเป็นนักวิจัย เวลาใครเขาพูดอะไรที่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมอะ
ค่ะ
ต่อให้งานวิจัยทางสิ่งแวดล้อมมันวิ่งไปเร็วอะแต่เราจะยังมีพื้นที่เรายังเกาะทันบ้าง
ค่ะ
เออก็กว่าจะมาก็ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะก็เรียกได้ว่าจากความชอบกลายมาเป็นอาชีพในวันนี้ใช่ไหมคะ
อืมค่ะ
เห็นพี่ยศเล่าถึง การนำของเสียมาแปรรูปเป็นพลังงานต่างๆนะคะการจัดการของเสียเรื่องต่างๆเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์
อืม
เราก็เลยอยากทราบว่าจริงๆแล้วอะค่ะพี่ยศมีความเชี่ยวชาญด้านไหนบ้างอะค่ะ
อ๋อถ้าความเชี่ยวชาญถ้าเอาจำนวนปีในการทำงานเป็นหลักของความว่าเชี่ยวชาญเนี่ย ก็คงจะพูดว่า ทำทางด้านการแปลสภาพของเสียเป็นพลังงานด้วยความร้อนค่ะ
ค่ะ
ตรงนั้นน่ะก็จะมีความคุ้นกับงานด้านนั้นพอสมควรค่ะแต่พอเรามาทำงานเนี่ยด้วยความที่พื้นเราเป็นวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมมาแล้วก็มีวิศวกรรมโปะมาแล้วก็เป็นการจัดการโปะเข้ามามันทำให้พอเรามาทำงานจริงอ่ะเราความที่เราชอบของเสียอยู่แล้ว ก็จะมองเรื่องการจัดการขยะชุมชนตอนนี้ขยะทะเลก็ต้องมาแล้ว
ค่ะ
ขยะแม่น้ำเพราะว่าขยะแม่น้ำจะกลายเป็นขยะทะเล
ค่ะ
แล้วด้วยพื้นฐานของตัวเองที่ชอบเรื่อง waste to energy อยู่แล้ว เราก็จะมองว่าเอาแล้วขยะทะเลที่มีปัญหาของค่าความเค็มหรือเปล่าในขยะมันไม่สามารถจะเอาไปรีไซเคิลได้ มันทำยังไงถึงจะ
อืม
นำกลับมาเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ได้ ก็เลยจะวนอยู่กับ มองของเสียให้เป็นพลังงานนี่แหละค่ะ
ค่ะ
อืม
โอเคในมุมของคนทั่วไปนะคะถ้าสมมติว่าฟ้าเนี่ยเป็นคนทั่วไปที่ไม่ค่อยรู้จักสายงานการวิจัยเลยอะค่ะจะคิดว่า นักวิจัยสายวิทยาศาสตร์เนี่ยจะต้องอยู่ในห้องแลบเท่านั้นจะได้เจอกับชุมชนจะได้พูดคุยไหมนะคะ
อืม อืม
ช่วยเล่าประสบการณ์การทำงานวิจัยของพี่ยศให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
จริงๆแล้วนักวิจัยอย่างที่น้องฟ้าพูดไม่ผิดนะคะคืองานวิจัยอ่ะมันก็คำว่าวิจัยทางด้านสังคมยังมีวิจัยเลยถูกไหมสังคมคำว่าวิจัยมันคือคนที่พยายามหาทางมาแก้ปัญหาด้วยกระบวนการและความรู้
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
คือเราจะแค่เชื่อถ้าเกิดเชื่อแล้วไม่มีความรู้มันออกแนวงมงายเนาะ
อ่า
แต่ถ้าเกิดว่ามีความรู้แต่ไม่มีความศรัทธามันก็จะแบบทำงานด้วยความฝืนๆ
ค่ะ
แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีทั้งความเชื่อเราจะทำได้แล้วเราไปหาความรู้มาแก้นั่นคืองานวิจัยทีนี้ถามว่า
อืม
คำถามเมื่อกี้ที่ถามว่า ทำในห้องแลบหรือเปล่า
ใช่
ก็ไม่จำเป็นแล้วแต่สายงานอย่างมีเพื่อนด้วยกันอย่างเงี้ยก็ถ้าหากว่าเขาทำเป็นพันธุวิศวกรรมเลยอ่ะ
อืม ค่ะ
เขาก็จะอยู่ในห้องแลบ
อ่า
เขาก็จะกระจุกกระจิกอยู่กับแลบของเขา
ค่ะ
แต่ถ้าหากว่าเป็นทางของพี่ที่สมมุติว่างานการจัดการขยะชุมชน เราทำคนเดียวไม่ได้อยู่แล้วคำว่าชุมชนมันเข้ามาครอบ
อืม ค่ะ
ก็ต้องคุยกับคนในพื้นที่ให้เป็นและจริงๆมีประสบการณ์การทำงานมาก่อนที่จะต่อปริญญาโทนะคะก็คือเป็นผู้ช่วยวิจัยให้กับคณะสิ่งแวดล้อมที่ตัวเองอยู่เนี่ยแหละค่ะทำงานวิจัยเกี่ยวกับการใช้ GIS ในพื้นที่ของชัยนาทดังนั้นเราเห็นกระบวนการทำงานของนักวิจัยสายสังคมตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว
อ๋อ
ก็เลยมีทักษะในการประสานงานหรือพูดคุยกับคนสังเกตว่าเป็นคน
เป็นอ่า
พูด ค่อนข้างจะพูดคือเวลาเจอคนเรารู้ว่าเราพอจะเข้าใจได้ว่าเราจะต้อง คุยกับเขาอะเราก็ไม่ได้เป็นคนกลัวคนนะคะ
เราก็ปรับตัวเข้าหาเขา
ก็ปรับตัวเขาหาเขาแต่ อันนึงที่พอมาทำงานเราตื่นเต้นที่สุดเลย
ค่ะ
มันคือการที่เราไปทำงานคือสถาบันของพี่อ่ะเขาทำงานเกี่ยวกับทะเลกันเนาะออกทะเล
ค่ะ
ตอนนั้นน่ะเคยไปช่วยเขาทำแลบน้ำแล้วสงสัยมากเลยว่าเอ๊ะแผนแลบมันก็เท่านี้วัน
อืม
ทำไมเขาถึงวางแผนในการไปทำงานที่มันขยายไกลกว่า
อ่า
พอไปจริงๆค่ะสิ่งหนึ่งที่เจอคือเราควบคุมลมฟ้าไม่ได้ วันไหนคลื่นแรงลมแรงออกเรือไม่ได้วันนั้นก็คือทำอย่างอื่นที่ไม่ใช่ออกทะเลนี่คือนักวิจัยที่เขาผ่านมาก่อนเขารู้ว่าเขาไม่สามารถที่จะวางตารางแบบนี้ได้
อืม
อย่างของพี่เนี่ย ทั้งโทและเอกมันคือการทำงานในห้องแลบ
ค่ะ
เราควบคุมสภาวะในห้องแลบของเรา
อืม
แล้วก็ต่อให้มันเกิด error อะไรเรารู้ว่าเราต้องแก้ยังไง นักวิจัยในห้องแลบไม่ใช่ไม่เจอปัญหานะคะเช้ามาตื่นมาหน้าที่ของเราคือมาแก้ปัญหา
อืม อ่า
แต่เวลาลงพื้นที่ทุกคนทราบใช่ไหมคะว่างานยากที่คนไม่ได้ยากที่ตัวงาน
อ่า
ตัวงานนะอ่านกันได้ทันกันได้แต่คนนะมันมีความหลากหลาย
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นใจเราต้องมีความยืดหยุ่นสูง
ค่ะ
การที่เราลงพื้นที่อ่ะ อย่างประสบการณ์อย่างเงี้ยเราต้องหาให้ได้ว่าใครเป็นตัวหลักของพื้นที่เอ๊ะแล้วเราจะคุยกับเขายังไงเราถึงจะได้ข้อมูลเร็วที่สุดหรือลงพื้นที่ปุ๊บไปที่ไหนถึงจะรู้เรื่องของคนตรงนั้นไปวัดไปวัด
อ่า
เพราะคนชอบไปนั่งเมาส์กันที่วัด
เราต้องวางแผน
มันต้องมีการวางแผนเราต้องจับลักษณะของชุมชนให้ได้ว่าเขาชอบรวมตัวกันยังไงเขาชอบไปทำกิจกรรมอะไรแล้วงานของเราไปเกี่ยวเขากับเขาตรงกิจกรรมไหน
อืม
งานที่ตื่นเต้นที่สุดจึงเป็นงานที่ไปทำเรื่องขยะไมโครพลาสติกกับไมโครพลาสติกที่สีชัง
ค่ะ
ตื่นเต้นมากเพราะเป็นคนวางแผนทั้งหมด มีทีมดำน้ำไปตัวเองว่ายน้ำไม่เป็น มีทีมดำน้ำไป แล้วต้องออกเรือ ตื่นเต้นมากๆ แล้วคุยกับพี่นักวิจัยคนหนึ่งอยู่ที่ทชชื่อดรลาลิตาปัจฉิมอันนี้ออกชื่อได้เลยแล้วปลื้มพี่เขามากนะคะ พี่เขาบอกว่าแล้วเดี๋ยวทะเลจะสอนความไม่ perfect ให้น้องเอง แล้วก็เจอจริงๆ ก็เลยรู้สึกว่า จากนั้นมาใจเราก็จะมีความยืดหยุ่นมากขึ้น เพราะถ้าเกิดในห้องแลบเราพอจะประมาณได้ว่ามันจะมีปัญหาอะไร
ค่ะ
แต่พอออก field พื้นที่ปุ๊บผู้นำคนที่เราไปติดต่อไว้แล้วเขาเคยช่วยเหลือเราวันนั้นเขาอาจจะทะเลาะกับภรรยามาแล้วอารมณ์ไม่ดีก็ได้
อ๋อ
คือดังนั้นมันมีปัจจัยที่เราคุมไม่ได้ ดังนั้นนักวิจัยเก่งแค่ไหน
ค่ะ
ต้องเก่งคนด้วยค่ะ
การทำงานกับคนสำคัญนะโอเคค่ะก็หลังจากที่ได้ฟังประสบการณ์การทำงานของอาจารย์ยศในการลงพื้นที่นะคะในการเข้าหาคนในการวางแผนนะคะในการที่จะไปทำงานกับธรรมชาติ จริงๆที่ทะเลนะคะก็มีหลายเรื่องที่เราไม่สามารถคาดการณ์ได้แล้วก็ไม่สามารถควบคุมได้นะคะแต่ว่านักวิจัยของเราก็สามารถผ่านมาได้เพราะว่ามีการวางแผนที่ดีนะคะมีการปรับตัวเข้าหาสังคมที่ดีเหมือนกันนะคะ ฉะนั้นนะคะการทำงานกับคนนะคะเราต้องเข้าอกเข้าใจนะคะแล้วก็ปรับตัว เพื่อที่จะคุยกันให้ได้นะคะเพื่อที่จะงานราบรื่นด้วยพี่ยศอยากจะ ฝากถึงน้องๆที่เขาสนใจอยากจะทำงานสายวิจัยอะค่ะแล้วก็มี
อืม
passion ในการช่วยโลกในเรื่องของวิทยาศาสตร์หรือแม้กระทั่งสายอื่นๆด้วยนะคะพี่ยศอยากจะบอกน้องๆว่ายังไงบ้างคะ
อืม คือจริงๆแล้วโลกใบนี้ประกอบไปด้วยหลายส่วนมากเลยอะ อย่างแรกเลยอะ รู้จักตัวเองก่อน
อืม
ว่าตัวเองชอบอะไรมีต้นทุนอะไร คือการรู้จักตัวเองมันสำคัญเพราะมันเหมือนกับรู้ต้นทุนตัวเองก่อน
อืม
เช่นอย่างพี่ก็จะเป็นคนที่ชอบสังเกตและทดลองตั้งแต่เด็ก
ค่ะ
เอออย่างที่เคยเล่าให้ฟังเล่นๆว่าเออ แมวสามารถกลับตัวกลางอากาศได้นะนั่งดูสารคดีแมวสามารถพลิกตัวกลางอากาศได้นี่ก็ไปเอาแมวมาโยนเลยอะไรเงี้ยคือแต่อันนี้ต้องผู้ปกครองต้องให้
ชอบทดลอง
ชอบทดลองตั้งแต่เด็กคือแบบจะลองนั่นลองนี่ตามประสาอะไรเงี้ยคืออันนี้ต้นทุนของตัวเราหรือถ้าเกิดว่าสายสังคมชอบการรู้ความคิดคนอื่นไม่ใช่เขาหมายความว่าชอบเป็นนักคิดอะชอบเป็นนักอ่านนักคิดนักเขียนก็อาจจะเป็นอีกสายหนึ่งแต่ถ้าหากว่าอย่างสายเนี้ยอยากเป็นนักวิจัยอยากช่วยโลกใบนี้ก็รู้ก่อนว่าตัวเองเก่งอะไร
<laughs> ค่ะ อ่า อืม
พอรู้ว่าตัวเองเก่งอะไรเนี่ยแล้วลองมองซิว่าความเก่งของเราหรือต้นทุนของเราเนี่ยมันช่วย ไป ส่งเสริมด้านไหนของโลกใบนี้จริงๆไม่จำเป็นจะต้องเป็นแค่นักวิทยาศาสตร์นะคะด้านไหนก็ช่วยได้เพียงแค่ว่านักวิจัยอย่างที่น้องฟ้ากำลังทำรายการอยู่เนี่ย
ค่ะ
เขาคือกลุ่มคนที่มาเพื่อแก้ปัญหาโดยเฉพาะ
ค่ะ
แต่เราช่วยโลกได้โดยที่อาจจะไม่ให้แก้ปัญหามันอาจจะไม่ได้มีปัญหาแต่แค่สามารถพัฒนาให้ดีกว่าเดิมได้
อื ม อื
ดังนั้นเขาถึงใช้คำว่า research and development
ค่ะ
คือการค้นคว้าและการพัฒนา มันไม่ได้แปลว่าจะต้องแก้อย่างเดียว ต้องทำยังไงบ้าง ก็รู้ตัวเองแล้ว รู้แล้วว่าโลกใบนี้ต้องการเราไปอยู่ตรงไหนบ้าง และสุดท้ายคือ
อืม
พยายามอะค่ะ พยายามอยู่ในเส้นทางนั้น ดูซิว่า ปลายทางเราต้องการเป็นสิ่งนั้น ระหว่างทางเราต้องเก็บ skill อะไรบ้าง ก็เก็บไปเรื่อยๆค่ะ
โอเค ค่ะ รู้จักตัวเองนะคะแล้วก็
อืม
set goal
ใช่ set goal
แล้วก็พยายาม ค่ะ
ค่ะ
น้องๆหรือพี่ๆนะคะท่านผู้ชมทุกท่านได้รับแรงบันดาลใจแล้วก็ความรู้แน่นๆจากอาจารย์ยศวดี ฮะวังจูในวันนี้นะคะก็ฟ้านะคะจากศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางการขับเคลื่อน BCG สู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน ก็ขอขอบคุณอาจารย์ยศมากๆค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะเจอกันใหม่ EP หน้าค่ะจะเป็นใครนั้นติดตามชมกันค่ะ